ผิวพรรณเปล่งปลั่งเต่งตึง ด้วยคนพิสอ เชื่อหรือไม่ครับ ถ้าไม่เชื่อไปพิสูจน์ด้วยกันเลย
สรรพคุณเขาจะช่วยเรื่องน้ำเหลือง เชื้อรา แล้วก็กำจัดพยาธิทุกสายพันธุ์ พยาธิ ที่ฟักออกมาเป็นตัวแล้วเนาะ แล้วก็จะโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราทานประจำอ่ะ ผิวเราก็จะขาวขึ้น สาวๆที่แบบ หน้าอกเล็กอ่ะมันก็จะอึมขึ้นนะคะ ทำให้ผิวพรรณดี แล้วก็ไม่มีกลิ่นตัวไม่มีกลิ่นปาก วิธีกินก็เราก็กินสดอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เอาไปทำ เป็นผักสลัดก็ได้ หรือว่าเอาไปจิ้มน้ำพริกก็ได้ หรือว่าเอาไปปั่นใส่น้ำผลไม้ก็ได้ มันจะออกรสซ่าๆเนาะ เอาไปทำขนมก็ได้ เอาไปทำเป็นชา แล้วก็ปลูกง่าย เราก็แค่ตัด ตัดแล้วก็เอาไปปักชำอะค่ะ มันก็ขึ้นแล้ว
รู้เคล็ดลับความงามอย่างปลอดภัยแล้ว อย่าลืมส่งต่อความงามให้คนอื่นๆนะครับ